ครับขอสวัสดีพี่น้องแฟนเพจบริษัทศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่ทุกทุกท่านนะครับพบกับนะฮะ นะฮะบอมศิรพงศ์ศักดิ์สิทธิ์นะครับวันนี้จะ พามารีวิวนะฮะโต๊ะประชุมขนาดใหญ่นะฮะของทางร้านนะครับที่ทางบริษัทจากกรุงเทพได้มาออเดอร์สินค้าที่โรงงานของเรานะครับแล้วมาคุยรายละเอียดรูปแบบการดีไซน์นะครับการเจาะ ต้องใส่สายไฟนะครับเพื่อเอาไปทำเป็นโต๊ะประชุมนะครับเดี๋ยวนี้นะฮะงานเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเนี่ยเป็นงานที่ได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ไม้สักนะครับมีความสวยงามนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเนื้อไม้นะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความแข็งแรงนะครับไม่เรื่องของไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดีไซน์เนี่ยนะฮะงานไม้สักเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีรูปแบบที่ทันสมัยขึ้นนะครับประกอบกับนะฮะวัสดุนะฮะมีการอบไม้นะเป็นอย่างดีนะฮะเปอร์เซ็นต์การหดตัวน้อยมากนะครับฉะนั้นเนี่ย งานเฟอร์นิเจอร์ไม้สักถือได้ว่าเป็นการลงทุนในระยะยาวนะฮะซื้อวันนี้สิบใช้ได้อยู่ยี่สิบปียังใช้ได้อยู่นะครับสนใจนะครับสั่งสินค้าจากทางร้านได้นะครับสินค้าจากทางร้านนะครับมีเยอะแยะมากมายนะฮะมีมากกว่าพันรายการให้เลือกสรรนะฮะวันนี้นะฮะเราจะ มาดูนะฮะโต๊ะอาหารไม้สักทองแท้ๆนะครับขนาดใหญ่สองตัวต่อกันนะครับเป็นงานไม้สักสวยๆนะฮะมาดูลายไม้สวยๆว่า สวยไหมนะฮะงานของทางร้านนะครับตรงกลางนะลูกค้ามีโจทย์อยู่ว่า จะทำเป็นโต๊ะประชุมนะครับฉะนั้นเนี่ยเราจะมีการเจาะแบบไหนนะครับมีการเข้างานแบบไหนมีการใช้ชิ้นส่วนแบบไหนนะครับเพื่อให้ โต๊ะอาหารตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์นะครับหน้าที่ใช้สอยได้อย่างดีนะครับตัวนี้นะฮะเป็นงานที่ลูกค้าซื้อมาให้แล้วเรามีหน้าที่เจาะนะครับด้านในเนี่ยใส่ช่องสายไฟใส่สวิตช์ใส่อะไรต่างๆเนี่ยได้นะฮะเวลาเราทำงานนะฮะมีโน้ตบุ๊กมีแท็บเล็ตอะไรต่างๆนะครับเสียบสายชาร์จแบตสายโทรศัพท์สายโน้ตบุ๊กทุกอย่างนะฮะสามารถเสียบจากตรงนี้ได้นะฮะเรียบร้อยง่ายมากๆนะครับเราเจาะอย่างนี้นะคะ อ่าเราเจาะตรงกลางเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแล้วก็ เอาตัวนี้วางนะครับเท่านั้นเสร็จเรียบร้อยนะฮะตัวนี้นะฮะกว้างเมตรยี่สิบ ยาวสามเมตรนะครับฉะนั้นเนี่ยสองตัวนะฮะยาวหกเมตรนะครับสวยงามนะฮะราคาโต๊ะตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทตัวนี้สวยๆนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์เรามาดูเนื้อไม้ให้น้องเขาแพนกล้องมาดูว่าตัวเนี้ย นะฮะสวยไหมนะ ตัวนี้เนี่ยนะฮะเป็นงานไม้สักล้วนๆเน้นลายไม้นะครับลายเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับอันนี้คือความเป็นธรรมชาติของไม้นะครับที่ลูกค้าต้องยอมรับว่าไม้จริงไม่เหมือนไม้อัดไม้อัดเป็นไม้ที่ถูกทำมาฉะนั้นเนี่ยสีมันค่อนข้างจะ smooth นะครับแต่ว่าไม้สักเนี่ยด้วยความเป็นธรรมชาติเนี่ยมันจะมีวงปีมันจะมีตาไม้มันจะมีลายไม้สีดำบ้าง สีขาวบ้างนะครับแต่อันนี้คือธรรมชาติจริงๆของไม้นะครับอยากให้ลูกค้าดูเข้าใจว่างานเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเนี่ยเป็นงานคลาสสิก เป็นงานที่มีลายไม้ที่มีลักษณะเฉพาะ นะครับทำสิบตัว ไม้ชุดนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามัน ไม้แต่ละต้นเนี่ยนะครับไม่เหมือนกันลายไม้วงปีอะไรต่างๆเนี่ย นะค่อนข้างแตกต่างนะครับตัวนี้ราคานะฮะเท่ากันนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน นะฮะตัวราคานี้ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับตัวนี้สวยงามมากๆนะฮะสนใจนะฮะทักเข้ามาในเพจศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์นะครับแล้วพบกันใหม่ครับผม